สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมื้อนี้แอดเมย์ก็มาทำแกงฟักทองนะคะแกงไก่ใส่ฟักทอง ให้คุณแม่ทานนะคะ ก็ <laughs> ข้ามขั้นตอนไปนะคะจะได้ไม่เสียเวลานะคะตอนนี้ถึงขั้นตอนการเคี่ยวให้ ฟักทองเละเลยนะคะ เพราะว่า คนแก่เนาะคนแก่ทานก็แอดเมย์นะคะ ก็ซื้อไก่มานะคะจากรถพุ่มพวง <laughs> ที่นี่ไกลจากตลาดนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ต้องอาศัยรถกับข้าวนะคะนอกจากว่า จะไปตลาดใหญ่เลยนะคะก็ สองสาม วันจะไปทีก็ซื้อใส่ตู้เย็นไว้นะคะก็ฟักทองญาติให้มานะคะแอดเมย์ก็ไม่รู้จะทำอะไรทานเนาะก็เลยแกงไก่ให้แม่ทานดีกว่านะคะก็ขั้นตอนก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแอดเมย์ก็เอาน้ำมันนิดหน่อยนะคะผัดกับพริกแกงนะคะพริกแกงนะคะพริกแกงก็ต้องเป็นแบบรสชาติที่ไม่เผ็ดมากนะคะเพราะว่าแม่ทานไม่ได้ที่นี่จะมีแม่ค้ามาขายนะคะพริกแกงสำหรับคนสูงอายุทานนะคะ ก็ ผัดได้ที่นะคะก็เอาไก่นะคะพอหอมหอมพริกแกงแล้วเราก็เอาไก่ลงไปผัดคลุกนะคะแล้วก็ ผัดให้สุกนะคะเหมือนกับเรารวนไก่ก่อนนะคะแล้วก็เดาะน้ำปลาลงไปนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็เพื่อที่จะให้ รสชาตินะคะของเหมือนเรารวนไก่ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะแล้วก็เดาะเกลือลงไปนะคะ เพราะว่าใส่น้ำปลาอย่างเดียวมันอาจจะไม่ค่อยเค็มนะคะก็เดาะเกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะตอนนี้ พอผัดไก่ได้ที่นะคะเราก็เอาฟักทองลงไปผัดเลยนะคะมันจะหอมนะคะฟักทองฟักทองลงไปผัดรวมกับไก่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ผัดทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะเราก็เติมน้ำต้มสุกลงไปนะคะเพื่อที่เพราะว่าบ้านเอสเมย์จะไม่ค่อยทาน มันนะคะก็จะใส่กะทิน้อยนะคะแล้วก็พอเดือดนะคะพอเดือดได้ที่เนี่ยนะคะเอสเมย์ถึงจะเติม เติมกะทิลงไปทีหลังนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ก็ขั้นตอนของการเคี่ยวแล้วนะคะเพื่อนๆก็เคี่ยวให้เละให้เปื่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คนแก่เนาะแม่ก็ไม่ค่อยมีฟันด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแอดเมย์ก็จะชิมรสนิดนึงนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วจะได้เคี่ยวต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะก็เติมเกลือกับน้ำปลาลงไปแล้วนะคะก็โอเคนะคะรสชาติได้ที่แล้ว ก็เหลือแต่เคี่ยวฟักทองอีกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าฟักทองน่าจะสุกไปบ้างแล้วละเพราะว่าแอดเมย์ผัดไปกับอันนี้ก่อนแล้วนะคะผัดไปกับไก่แล้ว ก็พยายามหั่นชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะแม่จะได้ทานได้สะดวกเนาะ ผ่อนไฟนิดนึงนะคะ ว้าบจ้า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  อืมได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม กำลังอร่อยเพราะนี่นะคะ พริกชี้ฟ้านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใส่ลงไป ให้เดือดนิดหนึ่งนะคะ ฟักทองก็อร่อยแล้วนะคะ ลูกเล็กนะคะเพื่อนๆค่ะเนื้อไม่เนื้อไม่หนานะแต่อร่อยนะคะ มาจากเอ่อเรียกอะไรนะ ราชบุรีนะคะ <laughs> แม่นึกจังหวัดไม่ออกนะคะคนที่ให้มาอยู่ราชบุรีนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะ ก็เดือดได้ที่แล้วนะคะใช้ได้แล้วเราก็นี่นะคะผัก ใบโหระพานะคะเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาตินะคะเพื่อนๆค่ะแค่นี้เองนะคะก็ได้แล้วนะคะ แกงฟักทองนะคะแกงฟักทอง แอดเมย์ก็ แค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแกงไก่ใส่ฟักทองของแอดเมย์นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะน่ารับประทานไหมคะฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ